สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ วันนี้ลงมาเบิ่งเขาหน้าบันซ้ำครับ ว่ามันออกบ่ผมมาอาทิตย์ที่แล้วมันมันบ่ออกครับพี่น้อง มาอาทิตย์นี้ก็ ออกน้อยหนึ่งครับ บ่บ่ถือว่าหลายปานใด เดี๋ยวสิถ่ายไปให้ยายต๋องเบิ่งครับเพิ่นอยากเห็นว่ามันเกิดบ่ นี่แหละครับ นี่แหละครับขึ้นซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง ก็ถือว่าห่างอยู่ ห่าง แต่ว่าช่วงกลางๆสีเขียวอยู่ครับพูนพูน ไอ้พวกเขียวๆหน้าข้างๆเพิ่นนั่นก็บ่แม่นเขาเด้ครับหญ้า นี่แหละครับ เอา ถ้าแต่ฝนเท่านั้นแหละครับพี่น้องเมื่อนี้ก็ว่าอันฝนสิตก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น ของพื้นที่ แต่ตอนนี้ก็ยังมิดซีรีอยู่ครับ ถ้า เดินเบิ่งครับพี่น้องเดินชมนี่แหละก็ขึ้นประมาณนี้แหละครับ ประมาณสามอาทิตย์แล้วล่ะครับพี่น้อง ฝนก็บ่ทันตกลงมาอยู่ครับ โอ้ เอาจังมาสามเอาครับตอนนี้รุ่นแต่ฝนหมดแล้วครับ ถ้ามีฝนมากก็ยังพอได้ ต่อชีวิต นี่ครับแถวกลางๆนี่จังเริ่มจังจังพอดีครับพี่น้อง เขียวครับ ฝั่งนี้ก็เขียวครับแต่ว่าส่วนใหญ่สิเป็นหญ้าครับ ตัวนี้หน้าขางเคียงครับ เอาถ้ามือใดวันดีขึ้นดี ว่างๆก็สิ พาพี่พาน้องลงมากินปลาแหละครับพี่น้อง เฮาสูบสูบลงทางผุนก็ได้ครับสูบลงทางอันทางห้วยก็ได้ ถ้าบ่สูบลงมาพี่ นี่ครับโอ้เดี๋ยวนี้เจียวอยู่ครับพี่น้อง ของแท้ครับท่านนี้ นี่แหละครับ โอ้แถวนี้โอเคอยู่ครับพี่น้องแถวนี้ขึ้นที่อยู่ ขึ้นดีอยู่แถวนี้ ขอบคุณครับเขียวไปเลย พอได้เบิ่งได้แย่งนี่แหละครับพี่น้อง แต่บ่เฮ็ดมันก็บ่ฮู้ดอก เฮ็ดทีละเล็กละน้อยไปครับ แถวนี้ก็ห่างเนี่ยครับ ห่างแน่จุ่มแน่ละครับพี่น้อง แนวหว่านเนาะบ่แม่นดำ ก็สิประมาณนี้แหละครับ หม้องใดห่างเราก็จั่งสามเอาครับพี่น้อง โอ้ยแหล่ปื้อๆมาแล้วครับ แต่สิมาทางผีบ่เท่านั้นละ นี่แหละครับบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาครับ เออ เป็นเดินเลยครับหม้องนี้ <laughs> ห่อลงจอดได้เลยแล้วครับ เดินนี่กว้างแฮง ชมข้าวเหนียวยายตองครับพี่น้อง เนี่ยเบิ่งเอาเด้อยายตองเจ้า หม้องนี้ก็เป็นเดินอยู่ครับ แต่ว่าแถวกลางๆก็โอเคของเราอยู่ ใช้ได้อยู่ครับ แถวปุ่นละกลางๆนั่นคืออยู่ หน้าเบิ่นซ้ำครับพี่น้องหรือว่าอั่นหน้ากกสะแบงแต่กี้ก็สิมีกกสะแบงอยู่นี่แหละครับน้ำก็สิโหงได้แต่กี้แนมไปนี่ขาวจนพูนอยู่ ยามมาหน้าก็ลาดมาพี่ละครับนี่ เอี้ยเอี้ยเอี้ยมาพี่ละครับเพิ่นหาบกระตาเขามาทางพี่ละ แต่กี้ก็สิเป็นกกสะแบงอยู่นี่ น้ำก็สิโหง ก็สิมีอั่นคู่กกสะแบงครับไว้กินข้าวกินน้ำ แต่กี้ เอาเบิ่งเอายายตองหม้องนี้ข้าวเหนียวเจ้านี่ เบิ่งเอาเด้อยายตองข้าวเหนียวเจ้านี่ หม้องนี้นี่ พิจารณาเอา ก็พอดีอยู่ครับนี่ ก็บ่ถือว่าห่างแฮง แต่ทางนี้เขียวครับนี่เขียวบ่แม่นเขียวหยังได้เขียวหญ้า เอา เมื่อยแล้วครับพี่น้องเดินทางกลับก่อนครับ เดี๋ยว เทียฝนมันสิตกลงมาครับ โอเคครับพี่น้อง ก็ ก็มีหมองขึ้นหมองบ่ขึ้นแล้วครับแนววาน ก็รุ่นแต่ฝนเท่านั้นแหละครับพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเอาเอาเป็นครึมๆอยู่ คาถาแต่ผู้รับเหมารายใหญ่เท่านั้นแหละครับแต่มาก็แจ้วเลยครับพี่น้อง โอเคครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางกลับก่อนครับ ไปพุ่นละกระท่อมหัวไฮปลายหน้าก่อนโอเคครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ